สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้มีจะพาไปกินที่ไหน
วันนี้มามิจะพาไปกินบะหมี่ชามยักษ์
ทำไมใหญ่มากอ่ะ
ยังไม่บอกร้านชื่อหรอกว่าร้านชื่ออะไร เราจะไปโดยรถไฟฟ้าไปลงสถานีศาลาแดง แล้วเดี๋ยวเราก็ไปออกทางออกที่หนึ่ง นี่ถึงแล้ว แล้วทำไมร้านมัน มันกำลัง
มันดู under construction มาก
เอาอ่านว่าอะไรไหนคุณอ่านดิ
หยังกี่ ลาเมี่ยน
หยังกี่ ลาเมี่ยน โอ้ย อ่านภาษาไทยก็ไม่ออก อันนี้ใช้ศอกเลยนะ อู้ นี่โอ้โหดูชามบะหมี่ดูจะยักษ์จริงๆนะ แต่เราต้องกินชามจักรพรรดิหรือเปล่า
น้ำ
โอ้โหจะป้าไม่ดูชามจักรพรรดิเราจะไหวเหรอ
ถ้าเป็น challenge นะคะจะ เป็น ชามเนี้ยค่ะ ให้ทานหมดภายในสามสิบนาทีได้กินฟรีห้าพันบาท
อ๋อ
ไม่น่าหมดเลย
หมดยังไง
<laughs> อ่ะเราก็ทำคอนเทนต์ challenge ขำๆ แต่เราก็คงไม่ได้
ลองดูไหมคะ
แม้สามสิบนาทีช่วย
สามสิบนาที
อย่าหาทำ
แล้วต้องกี่คนต่อคนเหรอ
อ่าใช่
โอ้โห
อ๋อ
คนเดียว
คนเดียว
ไหวไหมครับชามนึงหนูดูก่อน
<laughs> ไม่น่าหมด
แล้วถ้าไม่หมดอ่ะ
ทำไม่หมดก็
ก็เก้าร้อยแปดสิบ
ก็ปกติ
ใช่ค่ะ
เออ
ลองไหมคะ
ดูกินหมดไหมอ่ะ
ไม่หมดเลยละ
ให้ป๊ากินแล้วกัน
อย่าคิด
อ๋อ
อย่าคิด
ลองเป็นชามเล็กก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าชามเล็กก็ส่วนใหญ่ลูกค้าก็
ก็กินไม่หมดแล้ว
ใช่
อ๋อ
ถ้าไม่หมดแล้วก็ทำไงเขาห่อกลับบ้านเหรอ
ห่อได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าชามเล็กไม่อิ่มสามารถเลือกเติมเส้นได้ เติมเส้น
กินสองคนอะดูทรงแล้วไม่ได้หรอก
อันไหนแนะนำ recommend หรือต้องเป็นสูตรดั้งเดิม
อ่าก็เป็นสูตรดั้งเดิมอะค่ะ จะเป็นตัวขายดี ถ้าเป็นเนื้อสูตรดั้งเดิมก็คือเป็นเนื้อน่องลายอะค่ะ เอาไปอบในหม้ออบแรงดันนะคะ
น่อง
แล้วก็ เอามาแล่บางๆใส่
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็น
หมูตุ๋นก็เนื้อตุ๋นหมูตุ๋น
เนื้อ เนื้อเนื้อตุ๋นก็จะเป็นเอาไปตุ๋น
เขาทำลายสถิติเรื่องเวลาเขาอยู่ตรง
หมดหรือยังกดถ่ายยัง
เสร็จแล้ว ที่หนึ่งเท่าไหร่กี่นาที ฮะสี่สิบห้าวิ
นี่ไง สี่นาทีห้าสิบเอ็ดวิ
เอาสี่นาทีห้าสิบเอ็ดวิ
ชามนี้เราไม่ไหว น้ำมายืนเทียบกับชามหน่อย เนี่ย โอ้โห ชามใหญ่กว่าหน้าภูกิจเยอะเลย <laughs> ป้าชิมเป็นไง
ดีกว่าร้านที่เราไปนั่นเยอะเลยอ่ะ
อ่า
เอาป่ะ ใช่ นุ่มๆด้วยนะ
น้องน่าจะเผ็ด
มันไม่เผ็ดอ่ะ
มันเผ็ดไหมนะ อืมมันก็เค็มๆไม่ได้เผ็ดมาก
นี่ดูนะ
หืมดูอะไร เอ้า อ๋อ สไตล์จีนก็จะซ่อนตะเกียบกับช้อนไว้ตรงนี้
แต่นะ
นี่ขนาดไม่ใช่ชามยักษ์เนี่ย มันมีคนพบร้านเด็ดปะ
อืม อร่อยอร่อย เส้นเหมือนไหที่เหลาเลยอ่ะ
เหรอ เหนียวนุ่ม
อืมใช่ แต่ว่าร้อน
ร้อน แล้วน้ำซุปเป็นยังไง
น้ำซุปตอนแรกก็จะมาแบบมันๆเค็ม
คิดว่าถ้าตัวเองชามใหญ่เนี่ยไหวป่ะ
ๆไม่ ไม่รอด
ไม่หรอก <laughs> อ่ะน้องอ่ะน้องเป็นไงบ้าง โอ้โห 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 คนนี้ คนนี้กัดในลูก กัดในลูก กัดหมูในลูก มันเป็นยังไง ไอ้นี่มันเนื้อนี่ไม่ใช่หมู เป็นยังไง
น้ำก็เยอะ
เนื้อเป็นไง
อร่อย
อร่อย
เดี๋ยวกินเองใช้ตะเกียบ
แข็งไหมเนื้อ แข็งไหม
ไม่
หรอ แล้วน้ำซุปเป็นไงอ่ะ
มันจะเค็มๆ
แล้วเส้นอ่ะ
แต่ว่าเส้นอ่ะอร่อย
น้องชอบเส้นเบอร์เจ็ด เส้นเบอร์เจ็ดอร่อยกว่าเส้นเบอร์แปดป่ะ
นุ่ม
ขอชิมของน้องบ้าง
ไม่ถึงเติมเส้นนะนะ
อืม
บอกถ้าถ้าไม่อิ่มก็ให้เติม
อร่อยดีนะ
ผักอันนี้อ่ะ
เส้นได้เหรอ
ใช่
อืม
นี้อ่ะผักอันนี้อ่ะ
อืม เอ้ย แต่ว่าอร่อยนะ
อืม
ราคาประมาณเท่าไหร่ร้อยกว่าบาทเหรอชามหนึ่งอะ
สองร้อยอ่ะถึงจะสองร้อยอ่ะ
ร้อยแปดสิบสองร้อยอยู่ประมาณเนี้ยนะ
น่าจะพร้อมกินไอ้นี่อ่ะ
แอบหลอย ไหนไหนดูหน้าไหนดูหน้า
อร่อย
อือหือบะหมี่ผัดไข่อ่ะเอ้ยอร่อย
รสชาติมันคุ้นๆเหมือนเคยกินที่ไหนไม่รู้
ก็เขาบอกทำคล้ายๆผัดสปาเกตตี้
เอารวมกัน
มันมีชิมเส้นปลา
เอายาวๆก็ตัด
เจ๋งเป้ง
เส้นปลาจะออกเละๆหน่อยนะ เหมาะกับปลาตอนนี้ที่เพิ่งทำฟันมา อืม คือเส้นยิ่งใหญ่ก็จะยิ่งเหนียวขึ้น
อ่า
ดูจำและนำไปใช้
ตอนนี้เส้นมันยาวมาก
ดูจำมันนำมาใช้นะ
เฮียก็เลย ขอกรรไกรเขามาตัด
เบอ
ไหนเฮียทำให้ดูหน่อยทำยังไง <laughs> สนุกไปอีกอ่ะ <laughs> ระหว่างที่มามี
ได้หรือว่ากิน
ชิม รสชาติมันก็จะเหมือนผัดเปรี้ยวหวาน นี่ขนาดเราไม่ได้สั่งชามยักษ์เราก็จะแย่แล้วนะเนี่ย รสชาติมันจะออกสไตล์อาหารจีนนั่นแหละเนาะ
เดี๋ยว
น้องระหว่างอันนี้กับอิชิรันน้องชอบอันไหน
อันนี้
ผมชอบอิชิระ
เพราะว่าน้องชอบสไตล์จีนส่วนเฮียชอบสไตล์ญี่ปุ่น ให้กี่ดาวเนี่ย
อร่อยดีเออสี่
อืม
สิบดาว
สี่สี่
อ่ะ แล้วน้องให้เท่าไหร่ ให้สิบเต็มสิบ
ค่ะ
โอ้โห ไม่ได้ใช้ได้แสดงว่ามามีเลือกร้านเก่ง เดี๋ยวคราวหน้ามารีวิวมามีต้องเลือกอีก มามีเลือกไว้แล้ว จุจุยังไม่บอก โปรดติดตามตอนต่อไป อีอีตอนนี้ผ่านไปสามสิบนาทีแล้ว ชามของภูมิเป็นยังไง
เนี่ยเหลือเหลือเหลือเดียวเอง
นี่ภูมิสั่งชามจักรพรรดิเหรอ ชามจิ๋วภูมิยังแทบแย่เลยอะ
สามสิบนาทีแล้วยังไม่ยกเลย
ถ้าเจอจักรพรรดิบะหมี่สี่กิโลนี่ โอ้ my god
แต่ถ้าอยากให้โอมชนะ
เนี่ยของน้องป้าช่วยไปแล้วก็ยังยังพอได้
สรุปป้าหมดอยู่คนเดียว
ตอนนี้ทุกคนเริ่มไม่ไหวแล้ว สรุปเส้นของใครอร่อยสุดในนี้มันเหนียวทุกวันแต่เส้นของภูมิมันจะไม่เหนียว เส้นที่แบนๆน่ะมันจะมันจะเหมือนเป็นนุ่มๆมากกว่าปะ คือถ้าเกิดว่าชอบกินเส้นแข็งๆเหนียวๆอ่ะน่าต้องเป็นประมาณเบอร์ห้าเบอร์หกเส้นใครอร่อยน้อยสุด
มาน้อยสุดป้าหมดเลย
เส้นป้าเบอร์หนึ่งอร่อยน้อยสุด
ของตัวเองอร่อยสุด
แต่ว่าป้ากินหมดชาม
หมด ของตัวเองอร่อยมาก
แต่อันเนี้ยอร่อยมากเต็มชาม แปลกแปลก <laughs> ทุกคนเราต้องเราต้องปิดคลิปก่อน
แข่งแข่งกับเราเนี่ย
อิ่มมาก
เป็นไง อิ่มมากๆ
อิ่ม
แล้วยังเหลืออยู่เกินครึ่งชามคืออะไร
อะไรอะไรอะไรไม่มีไม่มีหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่มี
แต่อันเนี้ยอร่อยมากเต็มชาม แปลกแปลก <laughs> สมควรต้องตามน้องมากินไหม
อือฮะ
อ่าฮะ
ขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะขอ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย